สวัสดีครับ ผมผู้จัดการปอนนะครับ จากเพจปอนฟอร์ดพระนครนะครับ วันนี้ผมมีตัว Everest Wildtrak คันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับ ต้องบอกก่อนว่า Everest Wildtrak นะครับเครื่องยนต์รุ่นนี้เป็นตัวดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร เป็นแบบ bi-turbo คือเทอร์โบคู่นั่นเอง แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันนะครับ รุ่นนี้เป็นตัว สี่คูณสี่ นะ เกียร์ สิบ สปีด ไฟฟ้าแบบ e-shifter เดี๋ยวไปดูกัน ด้านหน้านะครับ คันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราเปลี่ยนตัวชุดกระจังหน้าใหม่เป็นแบบ Raptor วี หก นะครับ กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่ตัวหนังสือ F O R D แล้วก็กระจังเนี่ยเป็นสีดำด้านล้วนเลย แล้วก็ไฟ mini light สามจุดเป็นสีส้มนะครับ ตัวนี้เห็นนะมันจะมีเลือกได้นะ มีขาวมีส้มเลือกได้นะครับ แล้วก็ชุดแต่งคันนี้เป็นตัว เอ เค ซี เวอร์ชันสอง ตัวใหม่ล่าสุดของแบรนด์ เอ เค ซี เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะ พวกเซ็นเซอร์นะครับ เราก็จะวางไว้ให้ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับตัว Everest Wildtrak มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า หก จุด ด้านหลัง หก จุดนะ เพราะว่ามันมีตัวระบบถอยจอด แล้วก็ถอยจอดเทียบข้างนั่นเอง เครื่องยนต์ไปดูหน่อยไหมอ่ะ เครื่องยนต์ เครื่องยนต์เนี่ยเป็นดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร เป็นแบบ bi-turbo ก็คือเทอร์โบคู่นั่นเองนะครับ จะเป็นเทอร์โบลูกเล็กลูกใหญ่นะครับทำงานแบบผสมผสานกันเอง แล้วก็แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตัน เกียร์ไฟฟ้าแบบ สิบ สปีด ก็คือเกียร์ e-shifter นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับตัวเครื่องยนต์ warranty สำหรับรถยนต์ฟอร์ดนะครับ warranty อยู่ที่ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล แล้วแต่ระยะไหนถึงก่อนนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อด้านข้าง เห็นทรงไหมคันนี้โหลด สอง นิ้ว คันนี้โหลด สอง นิ้วนะ เดี๋ยวผมจะไล่ทีละอย่างเลยนะครับ ตั้งแต่ตัวล้อแม็ก ล้อแม็กเนี่ยเป็นขอบ ยี่สิบ นะครับ สีดำเงา อี ที สิบห้า นะครับ อี ที สิบห้า นะ แล้วก็รัดด้วยยาง Toyo Tires Open Country Spec ตัว อาร์ ที นะ Toyo มี อาร์ ที กับ เอ ที นะครับ ดอกยางไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น อาร์ ที หน้ากว้าง สองเจ็ดห้า ความหนาของยางเนี่ย ห้าสิบห้า ขอบ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็น Toyo อาร์ ที นั่นเอง แล้วก็ตัวชุดเบรก ชุดเบรกคันนี้อัปเกรดใหม่นะครับ ทำไมถึงต้องอัปเกรด เบรกใหม่ จานใหญ่ขึ้น ปั๊มใหญ่ขึ้น เบรกดีกว่าเดิม แน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับ ปั๊มเป็น Panamera หก pot นะครับ เป็นสีเขียวนะ แล้วก็ตัวโลโก้นะครับ เป็นตัวหยอดสีดำ ขนาด หก pot นะครับ ตัวนี้เป็นปั๊ม Panamera นะ รุ่นก็จะเป็นรุ่น ยี่สิบ แซด นะครับ จะมี สิบเก้า แซด ยี่สิบ แซด ยี่สิบเอ็ด แซด นะ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ แล้วก็ตัวชุดจาน ตัวนี้จะเป็นตัวจานขนาด สี่หนึ่งศูนย์ ขนาดใหญ่นะ แล้วก็จานกัดลายด้วยนะครับ ให้สัมผัสการเบรกที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวฮับจานเนี่ยเป็นสีดำ น็อตล้อเป็นของเดิม ส่วนเซ็ตโหลดคันนี้นะครับ เซ็ตโหลดทำไมถึงเรียกเซ็ตโหลด ก็คือมันมาเป็นเซตเลย ตั้งแต่ตัวปีกนกโหลด ลูกหมากกันโคลงนะครับ แล้วก็ตัวโช้ค โช้คเป็นของ Profender นะครับ คือพูดง่ายๆเซ็ตโหลดเป็นของ Profender หมดเลย แต่ว่าตัวโช้คเนี่ยเป็นท็อปสุด ก็คือรุ่น โอ อี เอ็ม สองจุดห้า แกน สองจุดห้า มาพร้อมสปริง แล้วก็โช้คเนี่ยเป็น strut ปรับเกลียว สามารถโหลดตามคลิปเนี่ยสองนิ้ว แล้วก็ยกเป็น standard ก็ได้ มีกระปุก sub tank ปรับแข็งอ่อนได้แปดระดับอีกสำหรับลูกค้าสเต็ปตูดเทพเนาะ ชอบความนิ่มความนวลความแข็งไม่เหมือนกันนะ ปรับได้แปดระดับนั่นเอง อ่ะ มาดูด้านข้างกันต่อ โลโก้ปกติที่จะเป็นเทากาไฟเนี่ย พวกโลโก้แก้มกระจกมองข้างนะครับจะเป็นเทากาไฟแล้วก็พวกราวหลังคาเนี่ยมันจะเป็นสีออกสีบรอนเงินนะครับคันนี้ wrap เป็นลาย Kevlar ทั้งหมดเลยนะครับ wrap เก็บหมดเลยนะ อ่ะ ดูทรงพวกบันไดข้างก็ wrap เก็บเป็นสีดำนี่ตัวนี้ wrap เป็นสีดำเงานะครับอันนี้ไม่มีเขาเป็นของเดิมเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังมาดูตัวชุดเบรกด้านหลังด้านหลังเนี่ยปั๊มจะเป็นปั๊มสี่ pot นะ ปั๊มจะเล็กกว่าด้านหน้านะครับด้านหน้าหก pot ด้านหลังสี่ pot แล้วก็จานด้านหลังเนี่ยขนาดสี่ร้อยนะครับจานเล็กกว่าปั๊มก็จำนวนลูกสูบน้อยกว่านะครับเพราะว่าเวลาเราเบรกเนี่ยตัวน้ำหนักมันจะไปด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะต้องใหญ่กว่านั่นเองพร้อมเบรกมือไฟฟ้าเอเวอเรสต์เป็นเบรกมือไฟฟ้าทุกรุ่นนะตัวนี้มีตัวปั๊มไฟฟ้าให้ด้วยนะนี่เห็นปะ มีครบเลยส่วนด้านหลังโช้คเป็นตัว โอ อี เอ็ม สองจุดห้า เหมือนกันแต่ว่าเป็นรุ่น Piggyback ก็คือตัวกระปุก sub tank หนีบติดอยู่กับโช้คนั่นเองนะครับปรับแข็งอ่อนได้ด้วยแปดระดับ ท่อท่อ เอช เค เห็นปะ ท่อ เอช เค คันนี้เปลี่ยนใหม่ยกเส้นนะ เปลี่ยนใหม่ยกเส้นเลยนะครับก็จะเป็นท่อสเตนเลสยกเส้นครับแต่ว่าปลายเนี่ยแยกนะแยกปลายนะครับตัวนี้เป็นท่อเขาเรียกท่อเดี่ยวออกข้างนะครับแต่ว่าเป็นปลายคู่ชุดแต่งด้านท้ายเป็นตัว เอ เค ซี เหมือนเดิมนะครับเป็นสีดำเงาทั้งชิ้นเลยแล้วก็ไฟท้ายอ่ะเมื่อกี้ผมลืมบอกไฟหน้าไฟท้ายเนี่ยเรา wrap ฟิล์มนะเป็นฟิล์มชานะหรือเราจะเรียกเป็นตัว smoke ก็ได้นะครับสีมันจะ drop ลงนิดนึงนะตัวนี้แสงนะครับแสงไฟนะ ไม่ได้ drop ไปเยอะนะผมบอกเลยแค่จิ๊ดเดียวนะเพราะฟิล์มมันเป็นฟิล์มบางๆแต่ว่าเป็นสีเทานั่นเองแล้วก็ตัวสปอยเลอร์ด้านหลังก็มีมาให้ของแบรนด์วิกเตอร์นะครับสำหรับตัว Everest Wildtrak นะครับคันนี้มันจะเป็นตัวยูโรห้าก็คือเขาเรียกตัวเติม AdBlue เนาะ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าฝาท้ายไฟฟ้านะแต่ว่าไม่มีระบบ kick sensor ก็คือเตะเปิดอะไม่มีแล้วนะครับสำหรับตัวใหม่นะ ไม่มีฝาท้ายเตะเปิด kick sensor แล้วไม่มีนะครับ อ่ะประมาณนี้ดูข้างในหน่อยไหม สำหรับภายใน Everest Wildtrak นะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเดินตะเข็บได้สีส้มทั้งคันเลยอ่ะไปดู นี่นี่คือเอกลักษณ์ของ Everest Wildtrak นะครับทำไมถึงเรียก Everest Wildtrak ก็เหมือนกับตัว Wildtrak นั่นเองนะครับเหมือนตัวกระบะ Wildtrak เลยนะครับเป็นดำส้มไฟฟ้าโหมดขับเคลื่อนสี่ล้อมีให้ครบตัวนี้คือท็อปสุดของ Everest หากลูกค้าท่านไหนสนใจทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพจปอนฟอร์ดพระนครให้ด้วยสวัสดีครับ